เศรษฐกิจแบบนี้ใครที่อยากได้รายได้เสริม ห้ามพลาดกับอาชีพนี้เลยค่ะ อาชีพที่มาแรงแซงโค้งทั้งปี 68 และ 69 นั่นคืออาชีพนายหน้าจำนองขายฝากค่ะ อาชีพนี้นะบอกเลยช่วยให้คุณนะคะ สามารถกำเงินล้านได้นะคะ เพราะว่าแพรรินพิสูจน์มาแล้ว มีรายได้หลักล้านได้ต่อเดือนสบายๆ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้นะคะ LandForLoan แพลตฟอร์มของแพรรินค่ะ ที่เป็นอันดับหนึ่งทางด้านการทำจำนองขายฝาก เปิดโอกาสนะคะ ให้เอเจนต์ทั่วประเทศสามารถมาเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จของ LandForLoan ค่ะ เดี๋ยวเราจะมีโรดโชว์นะคะ จะมาไขข้อข้องใจกับเอเจนต์ทุกคนนะคะว่าจะทำอย่างไรให้ได้รับค่าคอมมิชชั่นสูงถึง 2.5% เรียกได้ว่าถ้าเกิดทรัพย์ 1 ล้านบาทนะคะ คุณสามารถรับค่าคอม 25,000 บาทได้เลย ภายใน 2-3 วัน เฮ้ย มันต้องทำยังไง เดี๋ยวมาไขคำตอบให้ฟังนะคะ ใครอยากเจอมาเจอกับแพรรินได้เลยนะ จะมาเปิดโอกาสให้ทุกคนได้มาใช้แพลตฟอร์ม LandForLoan เพื่อที่จะทำให้ทุกท่านนะคะต่อยอดประสบความสำเร็จร่วมกันไปกับแพลตฟอร์มอันดับหนึ่งของประเทศในเรื่องของจำนองขายฝากแล้วพบกันค่ะ